โตโน่โหมงาน ซ้อมว่ายน้ำไม่ยอมพัก ร่างกายไม่ไหวต้องแอดมิดด้านณิชาเป็นห่วง คอยดูแลอยู่ข้างเตียงไม่ห่างทำเอาหลายคนเป็นห่วงไม่น้อยเลยสำหรับหนุ่มโตโน่ภาคิน ที่ล่าสุดต้องแอดมิดเข้าโรงพยาบาล เรื่องจากโหมงานหนักจนไม่มีเวลาได้พักผ่อนเลย งานนี้หวานใจคนสวยอย่างณิชาณัฐณิชา ถึงกับต้องไปดูแลอย่างใกล้ชิดส่งกำลังใจถึงข้างเตียง อย่างไรก็ดี สาวณิชาได้โพสต์ภาพขณะนั่งเฝ้าหนุ่มโตโน่พร้อมแคปชั่นว่า หายไวๆนะ เข้าโรงพยาบาลจนได้ ใครก็ได้บอกเขาหน่อยว่าเขาจะฝึกว่ายน้ำเล่นคอนเสิร์ตออกกำลังกายทำงานติดต่อกันหลายวัน เขาควรพักบ้างสักหนึ่งวันก็ยังดี การที่เราจะเอาตัวเราไปทำเพื่อคนอื่นอีกมากมาย สิ่งหนึ่งสิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องดูแลตัวเราเองให้ดีด้วย เพื่อที่จะได้พร้อมในการทำเพื่อคนอื่นต่ออย่างเต็มที่จริงๆ นี่เป็นครั้งที่สองแล้วที่โตโน่คิดว่าตัวเองไหวแต่ร่างกายเขาประท้วงว่าเขาขอพักบ้าง หายไวๆแล้วไปลุยต่อกันแบบ balance ตัวเองดีๆ ด้านหนุ่มโตโน่เองก็ดูจะเอ็นดูสาวณิชามากๆที่มานั่งเฝ้าจนฟุบหลับไป เลยได้มีการถ่ายคลิปน่ารักๆลงอินสตาแกรมด้วยเช่นกัน พร้อมแคปชั่นว่า เดี๋ยวก็หายไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วจะกลับไปซ้อมไปวางแผนงานให้ดีที่สุด เพื่อนครพนมบวกท่าแขกกันเนอะ ตอนนี้ผมขอพักก่อนสักหน่อยครับ สบายมาก งานนี้แฟนๆที่เข้ามาเห็นภาพหรือคลิปนี้ต่างก็ยิ้มตามในความน่ารักมุ้งมิ้งของคู่นี้ และยังอวยพรให้หนุ่มโตโน่หายป่วยโดยเร็ว และทำภารกิจว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงได้สำเร็จตามที่ตั้งใจไว้นั่นเองจ้า แอดก็ขอให้หนุ่มโตโน่หายไวๆด้วยนะคะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ